ภูพอเพียงสวัสดีครับ ความสุขนั้นคือความพอใจกับวิถีชีวิตของตัวเอง และวางฝันของตัวเอง ตามกำลังที่ตนทำได้ การได้รับวัตถุและความสำเร็จในหน้าที่การงานทำให้เราพึงพอใจและยกระดับฐานะเท่านั้น แต่เป็นการสร้างความสุขเพียงภายนอกและมิอาจอยู่ได้กับเราอย่างมั่นคงถาวรตลอดไป เพราะคนเรานั้นย่อมมีความต้องการเพิ่มขึ้นเสมอ ไม่มีวันหยุดนิ่ง ความสุขที่แท้จริงเกิดจากภายในจิตใจของคนเรา ถ้าจิตใจของเราไม่ว่าง เต็มไปด้วยอารมณ์อันตรายต่างๆ ความสุขก็เกิดขึ้นได้ยากยิ่ง เพราะความสุขนั้นมักเกิดขึ้นท่ามกลางความสงบเสมอ ชีวิตของคนเรานั้นไม่ยืนยาวนัก เราสามารถหาความสุขให้กับตัวเองได้ตั้งแต่เดี๋ยวนี้ ไม่ต้องมุ่งหวังยามแก่เฒ่าแล้วค่อยอยู่อย่างสงบสุข อย่างที่หลายคนเชื่อกัน เชื่อเถอะ เราสามารถมีความสุขที่สุดในโลกได้ตอนนี้ ถ้าเราเริ่มจากตัวเราเอง โครงการภูพอเพียงเขาใหญ่ สังคมที่แวดล้อมไปด้วยการแบ่งปันความสุข สังคมที่เริ่มต้นจากความสุข สร้างสรรค์จากความสุขครับ ผมสร้างโครงการที่นี่เพราะความสุขของผม และผมก็ได้แบ่งปัน พื้นที่ของผมให้กับกัลยาณมิตรทุกท่านครับ สนใจนัดหมายเยี่ยมชมโครงการโทร 061-919-9891 โครงการภูพอเพียงขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่สนใจขอบคุณครับ